สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับศึกดวลฮีโร่ปีศาจ เราจะพามาดูการ การไต่ <laughs> การเข้าเองอะเข้ารอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายของค่อย เอานี่ ซูซีกันเลยนี่ แปดล้าน สิบสี่ล้าน ยี่สิบล้าน เอาคู่นี้ซูซีกันก่อนนี่ คู่นี้ ของข่อยอยู่ฝั่งสีฟ้า ข่อยเปิดก่อนเว้ย ไม่ได้เปิดก่อน โชว์ตูมเข้าไป สิบเวลาทำกันนั่นน่ะ ตูมเข้าไป ความเร็วเป็นของปีศาจ เอ้า บ่ได้จัดทีมตัวนี้ โอ้ยตาย สมพอมันแพ้แล้วแม่ โชว์เข้าไป ตูมเข้าไป โชว์เข้าไป ยิง ตูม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 เข้าไป โอ้ย บ่ได้จัดทีม มื้อเช้าก็บ่ได้จัดไว้ สับใส่ทะเลลึก เอ้ยก็โพลีบาข่อยแตกตูมตูมตูม สตันสองสยองขวัญ ตูมตูมเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย มา มาเบิ่งตอนที่แพ้สิบสี่ล้านนี่ แพ้ได้ยังไงวะ ของข่อยก็เปิดก้อนอีก โชว์เข้าไป อ๋อ เขามีแต่ไอ้บ่เกี่ยวเลยนี่ ขั้นเอาข่อย ขั้นข่อยเอาอันนี้นะ ขั้นข่อยเอาโกลิบาสมาใส่หยังเกาะทะเลลึกนี่ โชว์เข้าไป ตูม สตันไปแล้ว โซนี่ ยิง จิ้ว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 โชว์เข้าไป ไปโจมตี ตูมเข้าไป โอ้ย บ่ได้จัดตัวเนาะ บ่ได้จัดทีม ตูมเข้าไป กองเอาเนาะ โอ้ เรียบร้อยเลย โอ้ บ่ตาย เขาบ่ตายเลยล่ะ คือแพ้วะ สตัน โอ้ สตันบ่มีผลเลย ตูม อ๋อ ระเบิดจากไอ้ระเบิดของทะเลลึก โอ้ย แพ้ <laughs> บ่ได้จัดตัว โอ้ย บ่ต้องสืบเลย เออ เขามารอบนี้ รอบสามสิบสองทีม เจออันนี้ โซนิกห้าดาว เบิ่งแพ้ได้จั่งใด ข้อยของข้อยบ่แปลกใจเดะที่แพ้เพราะว่าข้อยบ่ได้จัดตัวแหม เขาเร็วกว่า เขาเร็วกว่าอีก สับไปใส่อ่าข้อยเลยเทื่อเดียวจอดเลย <laughs> ถูกยิงไปอีก เรียบร้อยกองเอาเนาะตูมอ๋อยังบ่ได้ตาย เรียบร้อย <laughs> อันนี้แพ้แบบบ่ต้องสืบเลย โอ้ยตายตายตาย โอเค เฮ้ยยังยังยังบ่โอเคเอาสิมาเบิ่งแก้วน้อย แก้วน้อย แก้วน้อยผ่านเข้ามารอบ เฮ้ยดาร์กเน็ตเจอเสีย <laughs> ผ่านเข้ามารอบเดียวกันนะแพ้มาเจออันนี้ เอาดาร์กเน็ต ดาร์กเน็ต เจอท็อปเซิร์ฟ <laughs> อดหวนควรค่าได้เจอท็อปเซิร์ฟโอ้ยเจออันดับหนึ่งก็เจอเจอที่หนึ่งของฟังปีศาจ โอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็เปิดก่อนเนาะ เปิดก่อนเจอเร็วอีก ความเร็วก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าบ่มีอันนั้นเนาะไอ้บ่มีทะเลลึกไอ้บ่มีไอ้บ่ไอ้บ่มีกุลิบาต ดาร์กเน็ตจะเอาอันนี้ก็ว่ามีท่านไนท์ <laughs> ไอ้ มาแก้กุลิบาต ชูเข้าไป เปิดก่อน เปิดก่อนสามตัว เปิดสองตัว เปิดหนึ่ง กลับขึ้นมาสามตัวเนาะ นั่นแหละ บอลีบอสติวตูมไปยี่สิบห้าล้าน <laughs> เออตีไปอีก ได้โจมตีนะ ชูเข้าไป โอ้โห ดอกนะชูเข้าไปโอ้ยเครื่องหวดเรียบร้อยเลยตูม บอลีบอสติวตูมเข้าไป เรียบร้อย ตูมโอ้โหยังอีก โอ้โหแตกอันนี้ระนาด ตูมเรียบร้อย โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ ตอนท้ายคลิปเครื่องมันร้อนไปแล้วครับ